คลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตรถเข้าใหม่หน่อยนะครับสำหรับคนที่มองหา วีออส อยู่นะครับวันนี้มี วีออส เข้ามาใหม่ 2 คันนะครับสีบรอนซ์ 2 คันตรงนี้จอดอยู่เป็นตัว 1.5 รุ่นมิดปี 19 นะครับแล้วก็เป็นไมล์หลักหมื่นด้วย ทั้ง 2 คันเลยไมล์60,000 กับไมล์80,000นะฮะส่วนคันสีดำตรงนู้นผมเอามาจอดเปรียบเทียบให้พี่ๆได้ดูกันว่าตัวมิดกับตัวไฮเนี่ยต่างกันยังไงนะครับเพราะว่าคันสีดำเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับก็เอามาเปรียบเทียบให้ได้รับชมกันเลยนะครับไมล์หลักหมื่นทุกคันนะฮะ3คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ตลอดสัญญานะครับใครที่มองหา วีออส อยู่นะครับอยากอัปเดตรถเข้าใหม่กับผมนะครับเข้ามารับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออส นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะแล้วก็วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับเป็น วีออส 1.5 รุ่นมิดนะฮะแล้วก็แอบเอาตัว วีออส 1.5 รุ่นไฮมาแซมด้วยนะครับตัวไฮเนี่ยก็เป็นตัวสีดำคันนี้นะครับแล้วก็2คันนี้เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูด้วยว่ารถเข้าใหม่มาเนี่ย <coughs> โครงสร้างสภาพอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเปรียบเทียบด้วยว่าระหว่างตัวท็อปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับตัว 1.5 รุ่นมิดกับตัว 1.5 รุ่นไฮนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปวนดู body รอบคันของทั้ง 3 คันนี้ก่อนนะครับรถเพิ่งเข้ามานะฮะแล้วก็ไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับสำหรับตัวรถที่เข้ามาใหม่ที่เป็นสีบรอนซ์ตัวมิด2คันเนี่ยไมล์60,000 กับไมล์80,000นะครับเดี๋ยวแจ้งราคาเลขไมล์ให้ทราบกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึง rate ผ่อนด้วยแอบบอกก่อนว่า rate ผ่อนเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 เท่านั้นนะครับ rate ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 สำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้ <coughs> มาเดี๋ยวพาดูทั้ง 3 คันเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไปแบบไวๆนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าเนื่องจากว่ามี 3 คันเนาะวันนี้นะครับไม่อยากจะให้เกิน 15 นาทีนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเริ่มจากคันแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะคันนี้เป็น วีออส 1.5 รุ่นมิดนะครับเลขไมล์ 80,000 นะเป็นรถปี 18 19อ่ะรถปี 19 เดี๋ยวมาดูแผ่นเพจกัน นะครับ ไมล์ 80,000 ราคา 359,000 นะครับคันนี้ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญานะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะฮะ <coughs> อ่ะ ปี 19 แท้ นะครับปี 19 แท้ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็น วีออส 1.5 รุ่นมิดนะครับเป็นตัวกลางนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเลขไมล์ 80,000 ราคา 359,000 นะครับกับเลขไมล์ 80,000 แล้วก็ rate ผ่อนเนี่ยอยู่ที่ 6,000 เท่านั้นนะครับตลอดสัญญาเลยภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายมาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าพี่ๆดูนะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะ ยังสวยขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเนี่ย สวยกว่านี้แน่นอนนะครับอ่ะมาเลาะดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งนะครับหัวน็อตแก้มด้านหน้า รถเพิ่งเข้ามาสวยเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็แผงประตูนะพี่นะสำหรับตัว Vios 1.5 รุ่น Mid เนี่ยแผงประตูจะมาเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแชมเปญหรือว่าสี pink rose gold นั่นเองนะฮะภายในก็จะ <coughs> ตกแต่งไปด้วยสี pink rose gold แบบนี้สำหรับตัว Mid นะครับหน้าจอ touch screen มีมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกล้องถอยแล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้ นะครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะฮะสวยเดิมแน่นอนนะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ ใครอยากได้ Vios เกรด A นะครับ มาดูในคลิปนี้ได้เลยเข้ามาแล้วนะครับหรือว่า เป็นคันอื่นๆ สามารถกดเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับในช่องผมลง Vios ไว้ค่อนข้างหลายคันนะฮะแต่ว่าวันนี้จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะฮะว่าเข้ามาวันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพผิวพรรณอะไรต่างๆโครงสร้างนะครับหัวน็อตฝั่งเสาบี ไม่มีรอยขันไขนะครับ ปี 19เนาะอย่างที่ผมแจ้งคันนี้แล้วก็ตัวกรประตูเนี่ยเดิมนะครับฝั่งเสาบีตรงนี้ก็หัวน็อตไม่มีรอยขันไขนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ด้านล่าง ผมจะแปะเบอร์ไว้ให้นะครับ 081-656-3625 สามารถโทรมาหาผมแล้วก็แจ้งเลขป้ายทะเบียนได้เลยนะครับ 4058 นะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ยกหูกิ้งก้างมานะครับไมล์ 80,000 ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid คันนี้ปี 19 นะครับ 359,000 นะครับ สวยๆ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวหลังจากรถปรับสภาพเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิว แกะโครงสร้างแบบละเอียดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นคันๆไปเลยนะฮะอ่ะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูที่มาพร้อมกันบ้างคันนี้มาพร้อมกันเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเลขไมล์น้อยกว่านะฮะคันนี้ไมล์ 60,000 โลเท่านั้นเองนะครับราคาเนี่ย diff จากคันก่อนหน้านี้คันนี้นะ 10,000 นะครับคันเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพาไปดู 359,000 นะครับส่วนคันนี้ไมล์น้อยกว่า 20,000 โลราคา 369,000 นะฮะก็หมายความว่าเพิ่มงบขึ้นมาอีก 10,000 นะครับได้คันนี้ไปนะครับแล้วก็ rate ผ่อนเนี่ยเท่ากันเลยนะฮะ rate ผ่อนเท่ากันเลยประมาณ 6,500 6,100 ไม่ใช่ 6,500 สิ 6,100 ประมาณนี้นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ถ้าเกิด rate ผ่อนเนี่ยต่างกันแค่หลักร้อยนะพี่นะสองคันนี้ผมแจ้งก่อนเลยคันนี้ไมล์ 80,000 คันนี้ไมล์ 60,000 นะครับฝากไว้ด้วยทะเบียน 2990 นะครับใครอยากได้ไมล์น้อยมาเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของโครงสร้างเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวพาดูด้านหน้านิดนึงตัว Mid เนี่ยไฟหน้ามันจะมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะพี่นะแล้วก็มีตัวไฟ daylight นะครับมีมาให้ ไฟ daylight เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าตรงแก้มนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะครับส่วนไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับดูผิวพรรณเบื้องต้นได้เลยรถเพิ่งเข้ามานะฮะสวยมากนะครับมีเก็บงานก็ต้องมีบ้างนะครับเพราะว่ารถมือสองใช้งานมาแล้วนะฮะตรงนี้ให้พี่ดู อ่ะก็จะมีร่องรอยมาแบบนี้นะครับรถเข้ามาวันแรก ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กนะฮะจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับตรงนี้ผมไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมีการปรับสภาพให้รถสวยเหมือนใหม่แน่นอนนะครับใช้เวลามาสัก 2-3 วันยังไงใครสนใจเนี่ย ติดต่อเข้ามาก่อนได้สำหรับคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า สวยจัดนะฮะเพราะว่าอะไรมาดูนะพี่นะ ประวัติศูนย์นะคันนี้ นะฮะคันที่ไมล์ 60,000 เนี่ย ให้พี่ดูเลยเข้าศูนย์มาเป็นตับแบบนี้ นะครับประวัติศูนย์เนี่ยมีให้แน่นอนนะฮะแล้วก็ภายในโคตรใหม่ตัวม่านด้านบนนี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ คันนี้ไมล์ 60,000 นะพี่ใครที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาหาผมได้บอกว่าอยากได้ Vios คันที่ไมล์ 60,000 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมจะทราบเลยว่าเป็นคันนี้นะครับยังว่างอยู่นะฮะยังรอเนื้อคู่อยู่ ภายในสวยสะอาดมากนะครับสวยสะอาดมาก ด้านท้ายนะครับก็ไฟท้ายมาเป็นแบบ LED นะครับตัว Minor Change เนี่ยก็จะมีเส้นโครเมียมตัดที่ไฟท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น 1.5 รุ่นมิดเนี่ยตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเนี่ยจะยังไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าเขาจะมีในเรื่องของตัวกล้องถอยเนี่ยมาให้แทนนะครับใช้งานได้จริงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า นะครับจะได้เห็นภาพกันว่ากล้องถอยเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวผมติดเครื่องคันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ มาเลยนะฮะสักครู่หนึ่ง คันนี้เนี่ยไมล์ 67,000 โล ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับไมล์ 67,000 โลรถประวัติศูนย์ด้วยนะฮะเข้ามาเป็นตับแบบนี้เลย ปึ๊บตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับแท้เดิมโรงงานให้มาแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็น T-Link นะฮะเชื่อมต่อ T-Link อึ๊บให้ดูกล้องถอย ชัดเจนนะครับกล้องถอยใช้งานได้จริงแน่นอน แบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาก็ตามนะฮะสามารถใช้งานทดแทนกันได้เลยแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแบบออโต้นะครับแอร์ออโต้ พวงมาลัยดีไซน์มาเป็นแบบ3ก้านไม่มีลอกล่อนนะครับ สวยเหมือนใหม่เลยนะฮะรถเพิ่งเข้ามาวันแรก ถือว่าสวยจัดนะฮะสำหรับคันนี้เลขไมล์ 60,000 369,000 นะครับรถปี 19 เช่นกัน ถัดมานะครับคันสุดท้ายเดี๋ยวผมพามาดูตัวท็อปนิดนึงเผื่อพี่ๆกำลังลังเลเนาะว่าจะเอาตัว Mid หรือว่าจะเอาตัว High ดีนะครับก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าถ้าเกิดพี่ๆขยับงบขึ้นมานะครับมาเล่นตัวท็อปเนี่ยจะได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับเผื่อไว้ตัดสินใจกันด้วยสำหรับคันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่น High นะครับเป็นตัวท็อปนั่นเองนะฮะคันนี้ปี 19 เหมือนกันไมล์ 80,000 นะฮะไมล์หลักหมื่นทุกคันนะที่จอดอยู่ตรงนี้ คันนี้เนี่ย399 ก็หมายความว่าพี่ๆเพิ่มงบจากตัว รุ่น Mid เนี่ย ประมาณ 30,000 นะฮะก็จะได้ตัวท็อปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเพิ่ม 30,000 เนี่ยจะได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเบื้องต้นเลยนะครับด้านนอกล้อแม็กนะครับลายพิเศษสำหรับตัวท็อป นะครับอย่างที่2เลยก็คือจะได้มือเปิดที่เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีปุ่ม Smart Entry มา เพราะว่าคันนี้เนี่ย Push Start เรียบร้อยนะครับตัวท็อป เพิ่มมา 30,000 นะ ได้ push start มาแบบนี้นะครับ ภายในฟังก์ชันใช้งานเหมือนกันทุกอย่าง สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือจะได้ภายในที่เป็นดำแดง แล้วก็เบาะแบบทรงแบบ bucket seat แบบนี้นะครับ เบาะทรง bucket seat ภายในดำแดงนะฮะ ถัดมา ตัวดิสเบรกเนี่ยได้มา 4 ล้อเหมือนกันนะครับ ตัว Mid ก็ได้ตัวดิสเบรกมา 4 ล้อเหมือนกันนะครับ ได้มาทุกรุ่นอยู่แล้ว ตั้งแต่ตัวรุ่น Mid ขึ้นมานะครับ ยังไงก็ได้ดิสเบรกเหมือนกัน 4 ล้อ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาสำหรับตัว High นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังได้มาแล้ว 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงท้ายสำหรับตัวท็อป เบื้องต้นเนี่ยความแตกต่างกันประมาณนี้นะฮะพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับว่า เพิ่มงบขึ้นมาอีก 30,000 เนี่ยโอเคไหมนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดว่าต้องฟังก์ชันต้องโครเมียมอะไรแบบนี้ก็ไปเล่นตัว Mid ได้ประหยัดงบนะครับสำหรับตัว High ตัวนี้เนี่ยคันนี้ก็ผ่อนอยู่มาสัก 6,700 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,700 ใครอยากได้ตัวท็อปก็มาได้เลยนะฮะคันนี้ก็ไม่หลักหมื่นเช่นกัน แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทมาเรียบร้อย มีกล้องถอยอะไรมาต่างๆ เหมือนกันนะฮะอ่ะผมลืมไปอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เพิ่มเติมมาสำหรับตัวท็อปพี่ๆจะได้กล้องบันทึกหน้าแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะฮะจะติดอยู่ที่กระจกด้านหน้าตรงนี้ แท้เดิมจากโตโยต้านะครับก็มีกล้องบันทึกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ <coughs> มาอัปเดตรถเข้าใหม่ประมาณนี้นะฮะก็ใครที่มองหา Vios อยู่นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวหลังจากที่ 2 คันนี้เนี่ยปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปนะครับแกะโครงสร้างให้ได้รับชมกันทั้งคู่เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ถูกใจเนี่ยผมแนะนำว่าให้จองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัว Mid ไมล์หลักหมื่นเนี่ยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับช่วงหลังนี้ Vios เข้ามาน้อยมากนะฮะฝากไว้ด้วยใครที่สนใจก็ติดต่อยกหูมาหาผมเบอร์ด้านล่างนะครับแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว 0816563625 นะครับก่อนจะไปเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะครับ Vios ตัวท็อปนะครับ 1.5 รุ่น High คันนี้ 399 ไมล์ 80,000 ผ่อน 6,700 นะครับคันกลางคันนี้ Vios 1.5 รุ่น Mid 369 ไมล์ 60,000 นะครับผ่อนประมาณ 6,100 6,200 ประมาณนี้ 6,000 ต้นๆนะครับส่วนคันสุดท้ายเลยนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid 359 ผ่อน 6,000 ถ้วนตลอดสัญญานะครับฝากไว้ด้วยใครที่สนใจก็ติดต่อมาหาผมนะเบอร์ด้านล่างนะครับแปะเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ